สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายวิธีการทำ ดู quartile แล้วก็ IQR ครับสำหรับ การ ประมวล ข้อมูลทางด้าน GIS นะครับ มีหลายท่านสงสัยว่า <coughs> เวลาเราวิเคราะห์หาตัว Outlier นะครับ เรามีสูตร <coughs> ว่าอย่างไรเนี่ยขอลองค้นในตัว Google เพื่ออธิบายนะครับ ก็คือเป็นการหา interquartile นะครับ ก็ใช้กับ descriptive นะครับ โดยเราจะต้องจำแนกข้อมูลปริมาณน้ำฝน ออกมานะครับ โดยพยายามดูเรื่องของ quartile แล้วก็ plot ตัว box plot เพื่อดูว่าช่วงชั้นข้อมูลค่าต่ำสุดค่าสูงสุด แล้วก็ quartile ที่ 1 quartile ที่ 2 quartile ที่ 3 และ quartile ที่ 4 เนี่ยนะครับ แล้วก็หา range เรื่องของ IQR ค่าความแตกต่างระหว่าง quartile ที่ 3 กับ quartile ที่ 1 เพื่อดูว่ามีกลุ่ม outlier ไหมในฐานข้อมูลของเราในทางด้านบวก และในทางด้านที่เป็น lower limit นะครับ คราวนี้ IQR มันก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งในเรื่องของการอธิบายข้อมูลของเราที่มีนะครับ คราวนี้อาจารย์ลองอธิบายจากชุดข้อมูลนะครับ ปริมาณน้ำฝนนะครับ โดยเริ่มจากข้อมูล Excel ครับ ที่เราใช้จากคราวที่แล้วนะครับ สมมุติอาจารย์มีข้อมูล Data เดี๋ยวอาจจะเริ่มใหม่จากข้อมูลดิบเลยนะครับ คือข้อมูลนี้นะครับ ที่เราทำการปรับปรุงหรือแก้ไขแล้วนะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็จะ นำข้อมูลนี้มาใช้ สำหรับในการวิเคราะห์ สมมติอาจารย์จะ duplicate ข้อมูลนะครับ เป็นข้อมูลชุดใหม่ ปี 2564 ส่วน มีซ้ำนะครับก็เป็น A ก่อนนะครับ โอเค คอลัมน์ที่อาจารย์อาจจะไม่ได้ใช้สมมตินะครับ ก็อาจจะลบไป ขอใช้เป็นคอลัมน์เดียวพอให้เป็นตัวอย่างนะครับ คราวนี้ 71 จังหวัดเนี่ยเราอยากจะรู้ว่ามีตัว outlier ไหมจากคราวที่แล้วนะครับ เราอาจจะดูจากตัว ข้อมูลเขาเรียกว่า สมมติจากเปอร์เซนไทล์ก็ได้นะครับ หรือ quartile ก็ได้ เรามี quartile ที่ 0 นะครับ ก็คือตัว minimum นะครับ quartile ที่ 1 quartile ที่ 2 quartile ที่ 3 และ quartile ที่ 4 นะครับ ซึ่งตัว quartile เนี่ยจริงๆมันตรงกับเขาเรียกว่าเปอร์เซนไทล์นะ อาจารย์ใช้คำว่า Q0 Q1 ไปเรื่อยๆนะครับ ไปจนถึง Q4 ครับ ก็คือ quartile ที่ 4 นะครับ อันนี้สูตรของมันเนี่ยก็คืออยากรู้ว่าถ้าเป็น quartile ที่ 0 เนี่ยจริงๆมันก็จะเข้ากับค่า minimum นะครับ ค่า minimum คราวนี้วิธีการของอาจารย์อาจจะได้หลายวิธีนะ เราสามารถกำหนด range ข้อมูลได้เลยนะครับ เช่น range จาก B2 นะครับ ไปจนถึง Control Shift แล้วก็กดลูกศรลงตัวนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ define ข้อมูลตัวนี้ได้นะครับ ในกรณีที่เราอยากจะ define data นะครับ แต่ตอนนี้สมมติถ้าไม่ define เราก็ใช้พิมพ์เลยครับ minimum ครับกดเครื่องหมาย number ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ กด shift control ค้างไว้แล้วกดลูกศรลง กด enter จะได้ค่า minimum นะครับของปริมาณน้ำฝนของปี 2564 นะครับ ส่วน quartile ที่ 4 จะตรงกับค่า maximum นะครับ maximum ตั้งแต่หมายเลข B2 ถึง B72 วงเล็บปิดหรือ enter เลยก็ได้ครับ จะได้ค่าตัวนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเรามาเทียบกันกับ quartile ที่ 1 ให้เราพิมพ์สูตร quartile เลยครับ นี่ตัวนี้อาจารย์เนื่องจากมันมี quartile ที่0ด้วยนะครับ เราจึงจำเป็นต้องใช้ตัวล่างเนี่ยครับ ที่เขาบอกว่าจะเหมาะสำหรับ Excel 2007 นะครับ โดยดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็บอก array ก็คือชุดข้อมูลตั้งแต่ B2 Control Shift ลูกศรลงเป็น B72 กดเครื่องหมายคอมมาไว้นะครับ มันจะมีให้ 0 1 2 3 4 เลย แล้วก็เลือกเป็น 0 ง่ายๆเลย วงเล็บปิด นะครับ แล้วก็ หรือ enter หรือแทนที่เราจะใส่เป็น0ตรงนี้ครับ อาจารย์เนื่องจากมีตัว quartile ตรงนี้แล้วกดลบ0ตรงนี้ แล้วก็แทนที่ด้วยตัว คอลัมน์ E2 เซลล์ E2 เห็นไหมครับ มันก็คือค่า0แต่คราวนี้เวลาเรารูดเนี่ย ก่อนจะรูดเนี่ย ตัวเนี้ยเซลล์มันจะเปลี่ยนไปด้วยต้องระวังครับ ดูนะครับ อาจารย์ลองรูดให้ดู ค่ามันจะผิดเพี้ยนไปคือกลายเป็น3เห็นไหม กลายเป็น B4 เห็นไหม เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนักศึกษาจะต้องใช้วิธีกด F4 เพื่อล็อกเซลล์ คลิกเข้าไปที่เซลล์นั้นแล้วก็กด F4 นะครับ มันจะล็อก นี่พอล็อกเสร็จปุ๊บเราก็สามารถ ล็อกชุดข้อมูลข้างหน้านี้ได้แล้ว นักศึกษาก็เพียงแค่ดึงค่าลงมาเพื่อให้ข้อมูลมัน เลือก quartile ข้างหน้า ซึ่งจะตรงกันกับตัว maximum ครับ เซตค่าตัวแปรให้เรียบร้อย ตรงกันกับตัว minimum maximum นะครับ คราวนี้ไอตัว quartile ที่2เนี่ย จริงๆมันจะตรงกับค่า median นะครับ นักศึกษาลองดูนะครับว่า median ไหม ก็คลิกไปดู median แล้วก็กดเลยนะครับ range ใช้แบบเดียวกัน กด Ctrl Shift ค้างไว้ลูกศรลงแล้วปิด เห็นไหมครับ ตรงกันเลย นี่คือ quartile คราวนี้จากรูปภาพเมื่อกี้ที่แสดงไว้นะครับ นักศึกษาได้ Q3 ได้ Q1 แล้วใช่ไหมครับ อันนี้สิ่งที่เราต้องหาคือ IQR คือเอา 2 ตัวนี้มาลบกัน นักศึกษาก็ต้องเซต IQR ถูกไหมครับ IQR สมมติอาจารย์เซตไว้ IQR เท่ากับ เขียนสูตรเลยนะครับ Q3 ลบ Q1 นักศึกษาก็ใส่เลยค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ Q3 ลบ Q1 ตามนี้เลย enter นะครับ คราวนี้ไอตัว lower limit Lower limit เนี่ยนะครับอาจารย์ขยายนิดหนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับ Q1 ลบ วงเล็บ 1.5 คูณ IQR นะครับนี่ก็คือค่า ของ lower limit นะครับส่วน upper limit ก็จะใช้ Q3 นะครับ Q3 เนี่ยลบ ทางด้านบวกก็ต้องบวกนะครับ 1.5 คูณ IQR นะครับเดี๋ยวเรามาดูจากกราฟตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเขาเขียนว่า ตัว lower limit ถ้าเกิดต่ำกว่านี้ Q1 ลบ 1.5 IQR ถือว่าเป็น low outlier ดังด้าน lower bound นะครับ lower limit ส่วนที่เกินจาก Q3 บวก 1.5 IQR นี่ถือว่าเป็นตัว outlier ทางด้าน upper bound ครับ เรามาดูกัน เราก็เท่ากับ Q1 ครับ เติมเครื่องหมายลบวงเล็บ 1.5 คูณ IQR ได้เลย enter เพราะฉะนั้นค่าต่ำสุดตอนนี้ 1,000 กว่าไม่มี outlier ทางด้าน minimum นะครับคราวนี้มาดู outlier ทางด้าน maximum เท่ากับ Q3 บวก 1.5 คูณ IQR ครับวงเล็บปิด มีเกิน 2,000 ไหมมี เห็นไหมเกินหลายตัวเลยนะครับ จริงๆมันก็จะมีวิธีดูสูตรนะครับแบบอัตโนมัติว่ามีตัวใดที่เกิน upper limit ให้มัน display สีก็ได้นะครับถ้าเป็นเทคนิค ก็เลือกตัว condition format แล้วก็ตั้งกติกาก็เรียก new rules new rules นะครับก็ format cell นะครับ เราสามารถที่จะบังคับเซลล์ ที่ประกอบด้วยนะครับ contain เขาเรียกว่าอะไรนะครับ greater than greater than นะครับก็คือมากกว่าตัวเลขเซลล์นี้นะครับเราก็คลิกเข้าไปที่เซลล์นี้แล้วก็คลิก ก็เป็น upper limit คราวนี้สิ่งที่เราต้องการคือ format เราก็เลือก format ได้ ว่าเราจะให้ fill สีไหม fill สีอะไรไฮไลท์สีออกมาหน่อย สมมติไฮไลท์สีแดง กับประมาณนี้เราโอเค ครับลองไล่ดูว่ามีตรงไหนบ้างเห็นไหม3,000 3,000 3,000 ครับ นี่เราก็ต้องระวังนะครับตัวเลขมีรู้สึกมีตัวนี้900นี่ผิดปกตินะครับเดี๋ยวอาจารย์ขอแก้นิดนึง เนื่องจากมันยังเป็นตัวเลขอยู่ จะผิดพลาด วิธีเช็คเซลล์อาจจะปรับให้มันเป็น เครื่องหมายจุลภาคด้วย เราจะได้ทดสอบว่ามีข้อมูลที่ผิดปกติ 3,000 นะครับ มี 3,000 5,000 นะมี 2,700 แล้วก็ 5,000 แล้วก็มี 2,800 มีหลายเซลล์ อยู่นะครับที่เกิดครับถ้าเราให้เขา นะครับค่าที่มากกว่านี่คือเขา if นะ เราก็จะรู้แล้วว่ามีกี่จุด แต่คราวนี้ถ้าเกิดเราอยากรู้ ว่าจำนวนที่ outlier มีกี่ outlier ด้าน maximum นะครับ outlier number มีครับแล้วก็ให้มันเขาก็ได้ครับ count if number cell ครับ ก็ range บอก ไปว่าตั้งแต่ช่วง B2 จนถึง B72 แล้วเราก็บอกว่า greater than นะครับ greater than 2642.73 นะครับมี6ตัว อันนี้เรามาลอง ทำ box plot นะครับ เราก็คลิกไปเลยที่เซลล์ B1 Control Shift N นะครับ ลากลงมา แล้วก็เลือกไปที่ Insert แล้วก็ดูกราฟเพื่อทวนสอบนะนี่มี box plot ให้อัตโนมัติ ก็จะสะดวกเราครับ เราก็จะเห็นเลยว่า outlier มีทั้งหมด 1 2 1 2 3 4 5 6 นะครับครบไหม outlier นะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ อาจจะลองดูอีกทีหนึ่ง 1 2 3 4 5 อาจจะมีซ้อนกันที่ตัวใกล้กันนะครับ ตัวเลขที่ใกล้กัน ตัวใกล้ๆตรงนี้อาจจะมี2จุด นะ นี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งเราอาจจะลบตัวนี้ออกเพื่อนำเสนอ ภาพรวม ไอ้ค่าต่ำสุดเนี่ยก็คือค่านี้นะครับ ค่าต่ำสุดคือ Q1 ตัวนี้นะครับ 1,200 แล้วก็ตัวเส้นที่1เนี่ยก็จะเป็น Q2 ครับ อันนี้ Q1 นะครับ อันนี้ minimum Q1 Q2 นี่จะเป็นเส้น ส่วนตัวนี้คือ quartile ที่ 3 Q3 และตัวนี้คือ quartile ที่ 4 และไอตัวที่เกิน quartile ที่ 4 มีทั้งหมด 6 จุด นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือการประยุกต์ ตัว attribute data ของ GIS แล้วก็มาตรวจสอบข้อมูลเพื่อเช็คว่ามี outlier จุดไหนบ้าง หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ นักศึกษาผู้เรียนนะครับ ที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในงาน GIS ต่อไปครับ สวัสดีครับ